เรามาถึงถนนศรีนครินทร์แล้ว Tanpria ก็จับคาราบาวขึ้นมาก็โดบเลยทีเดียว ฮ่าฮ่าฮ่า ในสุดเราก็ถึง ถนนศรีนครินทร์แล้วพี่น้อง โอเค เยี่ยม ในที่สุดTanpriaก็เดินเตะฝุ่นที่ถนนศรีนครินทร์ ในเวลานี้
เตะฝุ่นว่าซัน
โอ้โห โดบก่อนเดี๋ยวหมดแรง จะออกเป็นเปรี้ยวเปรี้ยวหน่อยนะ จะออกเปรี้ยวๆหน่อย เพื่อความดีดเดี๋ยว เราเดินมาถึงไหนแล้วเนี่ย โอเคครับแค่นี้ก่อนเดี๋ยวหาทางก่อน รู้สึกว่ามืดๆยังไงไม่รู้ AEC อ๋อ โอเค มันมืดๆยังไงไม่รู้เดี๋ยวผมหาทางก่อน อยู่บนถนนศรีนครินทร์2 ต่อแล้วยังไม่ถึงเลยครับตอนนี้ก็มาถึงถนน ศรีนครินทร์แล้ว ใกล้ใกล้ใกล้แล้วใกล้ใกล้ใกล้ถึงแล้วตอนนี้ เราจงเดินต่อไป เพราะว่าเรามีเป้าหมายอยู่ของเราอยู่ข้างหน้า ถึงจะเตะฝุ่น100 ก้อนก็ไม่เป็นไร ฮ่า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  มันจะเกิดนะ โอเคครับผม ก็ได้อัพโหลดลงไปแล้ว คลิปป้ายรถเมล์ โอเคครับผม เดี๋ยวหาทิ้งขวดก่อนเดี๋ยวไปต่อ แค่นี้ก่อนนะครับ ขณะนี้เราก็ ไปรับมอเตอร์ไซค์มา คันใหม่ครับผม หลังจากขี่คันเก่ามาเหยียบดากมานานเหลือเกิน ตอนนี้เราก็ได้ คันใหม่มานั่งสบายดากเลยทีเดียวพี่น้อง อยู่แถวหน้าลาดเวทตอนนี้ เราได้ มาถึงลาดเวทแล้ว เรามาจากศรีนครินทร์ ตอนนี้กรมทหารราบ11ครับผม เป็นไงเสียงมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ยินเลยเงียบกริบเลยพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงรถ ตอนนี้ก็ถึงหน้าเปลี่ยนแล้วครับการจราจรเริ่มติดขัดแล้ว ศุกร์13นะครับวันนี้ศุกร์13หลังจากเราขี่รถเกียร์มา เราก็มาขี่ออโต้บ้างสบายพี่น้อง
ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ท่านแปนนะครับ สวัสดีครับ